สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำต้มยำปลาทูกันนะคะ อันดับแรกก็ใส่ ว่าใส่เครื่องต้มยำลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยชูรสนะคะ แล้วก็รสดีใส่ลงไปเลย โอ้ ใส่ไปอีกหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำปลานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ มะขามเปียกนะคะที่จะ tamarind juice นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คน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 ให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ อะไรวะแล้วก็ลองคนเสร็จแล้วก็ลองชิมดูนะคะว่ามันแซ่บแค่ไหนนะคะ คนที่ไหนทำไมพูดเหนือ อุ้ยร้อนเป่าหน่อย อุ้ยอร่อยว่ะงงไม่ไหว จากนั้นเราก็เอาปลาสองของเรานะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ปลาสองนี่คือปลาทูนะคะ มาจากแม่กลองแท้ๆเลยนะคะตลาดแถวนี้แหละค่ะ เราก็มีความแบบใหม่แบบสับเหมียวเอยกอยใจว่ากรุบใส่ บักเขือเทศบักเขือเทศมะเขือเทศลงไปนะคะเอาพูดไม่ถูกแล้วทีนี้ใส่มะเขือเทศ ลงไปนะคะโอเคมะเขือเทศค่ะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ เพื่อแบบสับแบบใหม่ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ผักชีใบเลื่อยแล้วก็พริกซอยลงไปนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาสีสันน่าทานมากเลยค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ นี่คือต้มยำปลาทูสูตรของดิฉันเองค่ะ นี่น่าทานมากเลยนะคะ ต้มยำปลาสองค่ะ